40 ปีแล้วสินะ ที่หลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่ง มันจบแล้ว วันนี้ เลเวล 255 ยูจึงอู และอีก3คน มหาราชาปีศาจพ่ายแพ้
เหล่าผู้กล้าเอ๋ย ข้าเชื่อมั่นในตัวของพวกเจ้า ข้ารู้อยู่แล้วว่า พวกเจ้าจะปราบมหาราชาปีศาจลงได้ เทพธิดาไกอา
นี่คุณยิ้มงั้นเหรอ
ว่าไงนะจ๊ะ
นี่คุณยิ้มตอนนี้เนี่ยนะ คุณให้คนอื่นทั้งพลังอาวุธเพื่อนร่วมทีมสุดเก่ง แต่คุณไม่ให้อะไรผมสักอย่าง
อ่ะ เออ ข้าพลังไม่พอน่ะ คือว่าข้าอัญเชิญผู้ต่างโลกมากไป
อยากโดนผมเฉือนทิ้งสินะ จะ
ใจเย็นก่อนซิงอู้ เขาแกล้งเกินไป มนุษย์ธรรมดาแกล้งขนาดนี้ได้ยังไงนะ ยังไงก็เถอะ ข้าจะมอบรางวัลแก่พวกเจ้าทั้งหมด เจ้าอยากได้อะไรกันล่ะ
ข้าต้องการไปสงครามอีก แต่ค่าตอบแทนต้องคุ้มค่าเหนื่อยหน่อยนะ
ฉันไม่ต้องการอะไรเลยค่ะท่าน ตั้งแต่ได้ร่วมเดินทาง อันน่ามหัศจรรย์กับเหล่าสหายที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้
นี่พูดงั้นไม่อายบ้างหรือไง
จะอายทำไมล่ะคะ พวกคุณคือสหายที่ดีที่สุดในโลกจริงๆนี่นา
พลังข้ามมิติ แล้วก็อนุญาตให้ข้าใช้อาวุธ
ข้าช่วยเจ้าเรื่องพลังข้ามมิติได้นะ แต่เรื่องอาวุธน่ะ มันอาจจะมากไปหน่อย ข้าขอเหตุผลได้ไหมจ๊ะ
ปฏิวัติไงล่ะ การปฏิวัติเพื่อเหล่าเผ่าพันธุ์ที่ถูกเมินเฉยและรังแก และเปลวไฟแห่งปฏิวัติจะลุกลามไปทั่วทุกมิติ จงหันคมดาบเข้าต่อกรกับแบ่งชนชั้นซะ สมกับเป็นนายจริงๆ เจ้าเอวแดง <laughs> ขอบใจ
หยุดให้ท้ายกันสักที แล้วเจ้าล่ะ ซึงอู
ทรัพย์สมบัติงั้นเหรอ เรามีเยอะจนนับไม่ไหวแล้วสิ พลังอำนาจ และชื่อเสียง เราจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันไม่เคยสนใจมันสักนิด สำหรับคนเลเวล 255 อย่างฉัน ฉันสามารถจะข้ามมิติและยึดครองโลกได้ สิ่งที่ฉันอยากได้มากที่สุดตอนนี้คือ ยูซึงอู เลเวล 1 ฉันต้องหาอะไรกินสักหน่อยแล้ว นั่นมัน นะนี่ เฮีย เอาเหมือนเดิมนะครับ เฮียครับ ผมขอเหมือนเดิมด้วยครับ ในที่สุดก็ได้กินสิ่งที่เรียกว่าอาหารจริงๆสักที ขอบคุณสำหรับอาหาร นี่ซึงอู คิดถึงอดีตอยู่หรอจ๊ะ ใช่แล้วแหละ ฉันกำลังระลึกถึงวันดีๆอยู่ ก็วันที่อยู่ๆฉันถูกอัญเชิญเข้ามาที่โลกนี้ โดยที่ไม่มียาสักขวดไง ก็อย่างที่ข้าบอก ฉันจะกลับบ้านเกิดและเปิดร้านอาหาร ร้านอาหารเหรอ ฉันกำลังคิดว่าจะทำให้คนที่บ้านเกิดได้ชิมอาหารของโลกนี้บ้างนะ เจ้าอยากจะขายอาหารของโลกนี้เนี่ยนะ อาหารที่โลกนั้นนะ มันธรรมดาเกินไป มันต้องอาหารจากที่นี่สิ มันถึงจะมีความหมาย ไอ้บ้าเอ้ย เจ้าเอาจริงหรือ ขอให้พระเจ้าประทานพรให้ชาวโลกด้วยเถิด นี่เจ้าพูดอะไรนะ อาหารของที่นี่นะ มันแย่ที่สุดในทุกมิติเลยนะ นั่นละเหตุผล มันไม่แฟร์ที่ฉันจะต้องมากินไออาหารเฮงซวยคนเดียวนี่ จริงไหม โซลเมืองแห่งความมั่งคั่งและความสงบสุข ที่ซึ่งแสงสว่างจะคงอยู่ถึงรุ่งสาง ยังไงก็ตามหลังจากการปรากฏตัวของเกตและมอนเตอร์ ชื่อโซลก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เขตภัยพิบัติโซนเอ เวรเอ๊ย
ในฐานะหนึ่งใน100อันดับแรกของฮันเตอร์ระดับสูง โปรดรักษาศักดิ์ศรีภาคีที่หนึ่งของคุณไว้ด้วยนะคะ
คุณแบ็คคังฮยอก Codename ซุปเปอร์สตาร์ คังฮยอก ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ที่ฉันทำได้มีแค่สบถคำหยาบออกมา แล้วฉันต้องปิดเจ้านั่นด้วยไหม
ไม่ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องปิดเกตระดับต่ำนั้น เพราะมันใกล้จะปิดแล้ว
ฉันเบื่อการทำงานล่วงเวลามากเลยแหละ เธอรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่นี่เป็นโซนอันตรายเอส ไม่มีอะไรพิเศษค่ะ จนกระทั่งเมื่อ4 วันก่อนได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น อยู่ๆก็มี monster จำนวนมากโผล่ออกมา
มันก็จริง แต่ดูตรงนั้นสิ มันวิ่งราวกับว่ามันถูกอสูรร้ายไล่ล่ายังไงอย่างนั้นเลย
ภาคีที่สองคุณมินก็คิดแบบเดียวกันค่ะ บอสอาจจะปรากฏตัวเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็งดสูบบุหรี่ด้วยค่ะ
ชิ น่ารำคาญชิบ ถ้านั่นคือสิ่งที่มินพูด งั้นบอสน่าจะใกล้โผล่หัวออกมาแล้ว บอกพวกเขาว่าฉันขอพักสัก2 วัน
ขอหยุดพักเพราะเศร้าเหรอคะ แล้วดึกดื่นขนาดนี้คุณจะไปไหนกันคะ
วันนี้ฉันไม่สบอารมณ์ เพราะงั้นฉันจะไปทำให้หน้าของฉันหายเหนื่อยจากการทำงานล่วงเวลา
เฮ้ เอาอีกแล้ว
เอาละ ฉันตัดสินใจแล้ว ร้านนั้นแหละ ความเหนื่อยล้าจากการทำงานล่วงเวลา ความกดดันจากการต่อสู้ และท้องที่ว่างเปล่า ตอนนี้ความเครียดของฉันถึงขีดสุดแล้ว แล้วถ้าอาหารมันรสชาติห่วยแตกล่ะ ถ้างั้นพวกเขาควรจะล้มเลิกกิจการไปซะ แล้วถ้ามันอร่อยล่ะ งั้นฉันก็จะขู่ให้พวกเขาทำอาหารให้ฉันกินทุกวันทุกคืนเลย ปิดแล้วงั้นเหรอ ฮ่า โชคร้ายชะมัด ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าป้ายนี้กำลังจะหยุดฉัน ภาคีที่หนึ่ง ซุปตาร์แบ็คคังฮยอกมาเยือนนะเฟ้ย ไร้สาระชะมัด ฉันยังไม่ได้เซ็นสัญญากับคนขายพวกส่วนผสม และฉันยังต้องซื้อเครื่องใช้ที่เหลือด้วย ประมาณ4 วันแล้วตั้งแต่ฉันกลับมาที่โลก มันไม่ได้เร่งด่วนขนาดนั้น ฉันก็เลยไม่ต้องรีบ นี่แหละชีวิต หนังและกาแฟสักหนึ่งแก้ว ว่างชะมัด ดูเหมือนว่าวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยสินะ ก็เพราะเรายังไม่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการไงล่ะเฟ้ย ฉันไม่สน เสิร์ฟอะไรอร่อยอร่อยมาให้ฉันกินซะ เขาทำลายเวลาดูหนังของฉัน และยังพูดอย่างไม่มีหางเสียงในการเจอกันครั้งแรกอีก ไอ้บ้านี่มันคงไม่อยากแก่ตายสินะ เดี๋ยวนะ พอมองใกล้ๆแล้วลูกค้าคนนี้ หืม มองอะไรวะ เปล่าครับ แขนที่บอบบางและอ่อนแอเช่นนี้ ขาที่จะหักได้เพียงแค่โดนแตะเบาๆ สายตาและสติปัญญาที่ไม่รู้จักป้ายว่าปิด ช่างเป็นเด็กที่น่าสงสารอะไรอย่างนี้ เขาอยู่มาโดยไม่ได้รับอาหารเพียงพอมานานแค่ไหนแล้วนะ แม้แต่สมองของเขาก็ยังหดตัว ทำไมมองฉันดูน่าสงสารแบบนั้นกันวะ ไม่เห็นเสื้อโค้ทของฉันหรือไง ฉันคือภาคีที่หนึ่ง ไหนดูซิเมนูวันนี้คือ เฮ้ย อย่ามาเมินกันนะเฟ้ย หยาบคายชิบ ลองให้สิ่งที่กินไม่ได้กับฉันดูสิ ส่วนผสมเหล่านี้อาจจะเข้มข้นเกินไป ไอเด็กน้อย ฉันจะทำให้นายติดใจเลย ฉันจะทำเมนูสุดล้ำค่าให้กินเอง เนื้อไหล่เป็นเนื้อที่อยู่ระหว่างคอและปีกของมังกรแดง ถ้าเปรียบกับหมูก็เหมือนหมูชั้นดี เนื้อมังกรแดงประกอบไปด้วยวิญญาณแห่งเปลวเพลิง เพราะมันมีรสชาติของไฟที่เข้มข้น และคุณต้องทามันด้วยน้ำผลไม้ เพื่อให้มันได้รสอันหรูหรา ที่เลือกวันนี้คือน้ำองุ่น แม้ว่ารสชาติของเนื้อสัตว์จะมีรสชาติที่ไม่ได้โดดเด่น ต้องมีผลที่ดีกับลูกค้ารายแรกของฉันแน่นอน อย่างที่คิดไว้เลย การทำอาหารนี่มันสนุกจริงๆ ฉันหูแว่วไปเองใช่ไหม ฉันคิดว่าเพิ่งได้ยินเนื้อกรีดร้องนะ ฉันคิดว่าได้ยินเสียงเนื้อกรีดร้องนะ เมื่อกี้เนื้อมันกรีดร้องหรือเปล่า กรีดร้องไม่มีหรอก งั้นเหรอ ใส่เจ้านี่แล้ว เอ้า เรียบร้อย หืม ฉันไม่อยากที่จะยอมรับหรอกนะ แต่ผู้ชายคนนี้นี่มัน เหลือเชื่อ skill การทำอาหารของนายใช้ได้เลยนะ และการโชว์ไฟของนายก็ไม่เลว ชมฉันงั้นเหรอ กลิ่นของสเต็กมีกลิ่นผลไม้นิดหน่อย texture ของเนื้อก็ดูดีทีเดียว จานนี้ต้องโคตรอร่อยแน่ๆ จานนี้ชื่อว่าอะไรงั้นเหรอ เลอัสสเต็ก ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยแฮะ ลองดูก่อนแล้วกัน ยา นี่มันหั่นไม่ขาดอ่ะ โอ้ เดี๋ยวฉันหั่นให้ ความอ่อนแอนั้นมันหั่นไม่ได้หรอก คีเลอัสน่ะ มันเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งจริงๆ มังกรแดงอาวุโสเคียเลอัส เป็นเวลา 1,800 ปี เขาเป็นผู้ปกครองของมังกรแดงและเป็นมือขวาของราชาปีศาจ มีดเล่มนั้นหั่นเนื้อไม่เข้าใช่ไหมล่ะ นายหั่นได้งั้นเหรอ นายคงจะเหนื่อยมากเลยสินะ อืม ใช่ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ งั้นฉันลองชิมเลยนะ เออโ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 องืบงืบไฟมันออกมาจากปากฉัน เอิมอะ แถมรสชาติยังห่วยแตกอีก ดีมาก ฉันแน่ใจว่ารสชาติมันแย่ หืม อะไรนะ อาหารที่นายกินเข้าไปเพื่อความอยู่รอดและความแข็งแกร่ง นั่นคือสิ่งที่ทำให้จานนี้มันห่วยไง ทำไมถึงคายชิ้นเนื้อที่ไร้สาระชิ้นนี้ทิ้งไม่ได้ ให้เคี้ยวมันต่อไปงั้นหรอ ไม่มีทาง มันร้อนเกินไป ทางเลือกเดียวคือกลืนมันลงท้องงั้นเหรอเนี่ย จาก หลังจากที่เชฟบ้าบ้านี่พยายามจะฆ่าคนด้วยอาหารที่ทำด้วยมือตัวเอง แต่แกยังนั่งหาวอยู่อีก นี่คือสิ่งที่ได้หลังจากที่ทำอาหารให้กินงั้นเหรอ นายโคตรอ่อนเลยว่ะ นั่นคือเนื้อระดับ3ดาวเชียวนะไออ่อน อ่อนแอใคร ฉันเหรอ ปิ้งปอง คิดว่าฉันอ่อนงั้นเหรอ ฉันคือภาคีที่หนึ่งแบ็คคังฮยอกเชียวนะเว้ย แม้ว่านายจะคลั่งแค่ไหน แต่กล้าดียังไงเข้ามาต่อยฉันอีกครั้งเนี่ย ฉันจะไปนอนแล้ว เอาแต่แพมภาคีที่หนึ่งอะไรก็ไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ กลุ่มฮันเตอร์100คนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ไอออนนั่นเป็นหนึ่งใน100ฮันเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกงั้นเหรอ หากเราฮันเตอร์อ่อนแอแบบนี้โลกคงจะโกลาหลแน่ๆ